มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double 12. Double 12. มาถึงสายรุ้ง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 12 เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้ว ห้า ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง เก้า มาถึงสายรุ้ง ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ เจ็ด ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ มาถึงสายรุ้ง หก ตาฉันแล้ว เป้าหมาย สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ ห้า ตาฉันแล้ว 11 สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เก้า Double สอง หก สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว หก คำอวยพรของทวยเทพ เลือกพื้นที่ที่จะอวยพร
ได้พรจากพระเจ้า
Double สี่ สี่ ตาฉันแล้ว 11 Double สอง สี่ ตาฉันแล้ว 10 Double 10 เย้ 10 ตาฉันแล้ว เก้า ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคือสุดยอดนักลงทุน